โอ้ย ชีวิตทหารนี่มันลำบากจริงๆนะ ฝึกหนักไม่พอเนี่ย ร้อนก็ร้อน แดดก็แรงอีก และนี่คือเคล็ดลับความขาวกระจ่างใสของหมวด นี่ ซี ซี White Cream spf ห้าสิบ พี เอ สามบวก ที่ช่วยปกป้องผิวของหมวดเนี่ยจากแสงแดดอันร้อนแรงขนาดนี้ เราก็ดูเลยนี่เอามาใช้จริงด้วยพกติดตัวมาตลอด ดูนะครับเนื้อครีมนี่ smooth มากเลยเห็นเปล่าเราจะดูตรงนี้ ทาเข้าไปกับผิวอย่างนี้นะครับนี่ โอ้ย นี่นะครับขาวขึ้นแบบ ทันตาเห็นเลยทีเดียว และที่สำคัญอะไรรู้ไหม คือกลิ่นเนี่ยแบบ หอมมากแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยตัวนี้นะครับแบบว่า ผู้หญิงก็ใช้ได้นะ และสำหรับทุกคนนะครับที่สนใจจะสั่งซื้อนี่ ซี ซี White Cream เน้นอีกครั้งนะครับ spf ห้าสิบ พี เอ สามบวก ก็สั่งซื้อได้กับตัวแทนของเราด้านล่างนี้เลยนะครับตัวแทนไม่แพงนะครับสอบถามได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆเนี่ยเดี๋ยวหมวดจะมาแนะนำอีกไปก่อนนะครับบ๊ายบาย